กูวางกู
นั่งดินั่งกับหมี
กูมาเฮ้ยหมีมีแม่
นั่งนี่นะ หมีร้องยังไงหมี อ้าวนั่นมันลิง
อยากขอเธอไอ้ ไอ้ฉัน
หึ
ไป เดินตามเส้นรถไฟ ไปเล่น
สูงขึ้นมาอีกที สูงขึ้นมาในระดับหนึ่ง
อุ้มหนูนั่งตรงนี้เถอะ อุ้มมา
ได้ดินั่นไง
ทำไมทำเอียงจัง
<laughs> มาเร็วถ่ายรูปนับเบกมา หันหลัง
ไกลเกิน
วันนี้เรามากินกูโรตีชาชักค่ะ
บ้านกู
ด้วยบรรยากาศบ้านสวนบ้านอะไรนะสวนกูคาเฟ่
อันนี้คือต้นตำรับเหรอไม่ใช่
เราก็เนี่ยค่ะ มีโรตีทั้งหมดเลยค่ะ ที่เราสั่งมาเห็นไหมคะใช่ไหมคะแบมบูมีโรตีอะไรบ้างคะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวไอ้ชอบอีกอันหนึ่งค่ะ
โรตี
โรตีฝอยทองช็อกโกแลต โรตีกล้วยช็อก โรตีทิชชู่วิปครีมช็อก แล้วก็โรตีตูมตามชีสค่ะ
เดี๋ยวจะลอง
มาค่ะ
ลองกินกันดูนะคะ พร้อมหรือยังคะ
ก็หมดแล้ว ถ้าเราจะมากินกันเลย
ทำไมนะเป๊ก อ่ะ
ขออีกอันเล็กของน้อง เฮ้ยน้องขอชีสเยอะๆ
<laughs>
เยอะมาก โอ๊ย
ให้มันเลือกเยอะให้มันเยอะที่ไข่
เล่นละลายไปหน่อย
โตแล้วนะบอกไปสิ
อัน
นับเป๊กอ่ะ
นั่น
อืม
จะจิ๊บเอาเลยด้วย
อืม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โตแล้วนะโตแล้วนะเป็นบูบอกไปสิโตแล้ว
กินยัง
เจอแล้วนะ
นะ
อืมงานไม่กินอ่ะ กลัวหกเหรอ โอ้ยตักไปดิ ไม่ต้องกลัวหกอ่ะ
อืม มาเถอะ
ติดคอ
โตแล้วนะ
หมดแล้วนะ
แบมบู
แบมโบ
เอาไม่เนี่ยจะตัก
อะไรเนี่ยจะตัก
ไม่เอาแต่แต่เห็นเอาซ่อมมา
ไม่หนูไม่ได้จะกิน
ไม่เป็นไอเนี่ยไม่เอาอะไรมันเอาซ่อมมา
คือจะได้ตักให้ไง
ทำไมไม่กินวิปครีมหรอ มันอร่อยนะ
เออ มันมันมันไม่ใช่วิปครีมมันเป็นฟองนม
เออ เออ
อืม
ลองกินดู
ไหม
มันไม่อะไรขนาดนั้นไม่เลี่ยนขนาดนั้น
มันเป็นฟองนมจริง ๆ มันไม่ใช่วิปครีม มันไม่หวานไม่เลี่ยนไม่อะไรเลย
มีอัลมอนด์
ทิชชิว
ไม่มีของพี่เบส
อ้าวหัวพี่เวสอ่ะ
ผมว่าไม่รู้อยู่ไหนอะ
ไม่กลับเก็บเก็บเก็บ
ไม่รู้ไม่มี
อืม
ไม่อยู่ไหนอะ
ปัง ปัง
ส่วนพี่เป็นสีส้ม
แล้วพันเวสอะ
ส่วนพี่เบสเป็นสีเขียว